เอเมนครับขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าก็ยืนยันในสิ่งที่อาจารย์ต้อมแบ่งปันนะครับ ก็อยากจะอธิบายแล้วก็แบ่งปันเพิ่มเติมนะ อย่างที่อาจารย์ต้อมบอกว่าตรงเนี้ย พระเจ้ากำลังเลือกคนขึ้นเรือ เรือโนอาห์ก็คือเรือที่ พวกเราทั้งหลายจะถูกเลือกแล้วก็เรียกขึ้นไปบนนั้นแต่แน่นอนมันก็มีกลุ่มคนที่ไม่ได้ขึ้นด้วยเหมือนสมัยโนอาห์ นะครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยโนอาห์คืออะไรพระเจ้าทำลาย คนเหล่านั้นถูกไหมพระเจ้าทำลายคนเหล่านั้นน่ะที่เขา ปฏิเสธ สิ่งที่โนอาห์กำลังบอกอยู่ นี่คือยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่คือยุคปัจจุบันงั้นถ้าเราสังเกตถ้าเรากลับไปเนี่ย วิเคราะห์นะครับ ตอนนี้ มีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆหนึ่งคือกลุ่มเอาง่ายๆแล้วกัน กลุ่มที่เคลื่อนในอาณาจักรพระเจ้า นะกลุ่มที่กำลัง จะมีชัยชนะเหนือวิญญาณของโลก และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้พ่ายแพ้ต่อวิญญาณของโลกก็คือ บางกลุ่มก็เป็นมิตรบางกลุ่มก็เทียมแอกใช่ไหมบางกลุ่มก็ ตั้งตัวเป็นศัตรูต่ออาณาจักรพระเจ้า นั้นถ้าเราแยกสองกลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งมาจากพระเจ้ากับกลุ่มหนึ่งนั้นนะมาจากมารซาตาน นะกลุ่มที่ปฏิเสธและต่อต้านอาณาจักรอ่ะมันคือสองกลุ่มสองเชื้อสายสองเชื้อสายตั้งแต่ จำได้ไหมตั้งแต่อาดัมเอวาทำบาปแล้วมีลูกชื่อคาอินและก็อาเบล บาปฆาตกรรมแรกของโลกเกิดขึ้นก็คือลูกของ อาดัมแล้วก็เอวาชื่อคาอิน ฆ่าน้องของเขาชื่ออาเบล ดังนั้น จุดเริ่มต้นของเชื้อสายความบาปเนี่ย จุดเริ่มต้นเชื้อสายความชั่วช้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่เชื้อสายของคาอินมาทั้งหมดเลย แม้ว่าคาอินฆ่าอาเบลตายอาเบลนี่ตายไปแล้วนะ แต่ว่า พระเจ้า คาอินก็กลัวว่าจะถูกคนอื่นฆ่าด้วยเขาบอกพระเจ้าแบบนั้นพระเจ้ามีพระคุณตั้งแต่ปฐมกาลแล้วนะ พระเจ้ามีพระคุณที่บอกว่าจะไม่มีใครสามารถฆ่าคาอินได้ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าเห็นด้วยกับบาปนะ ไม่ได้พระเจ้าไม่ได้เห็นด้วยแต่พระเจ้าเนี่ยมีพระคุณเพื่อไม่ให้เขาต้องถูกฆ่าแต่พระเจ้าก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความบาปที่คาอินได้ทำผิด นะฮะแน่นอนคาอินเป็นจุดเริ่มต้นของความชั่วช้า ที่เขานั้นฆ่าน้องตัวเอง และเชื้อสายของเขาทั้งหมดที่มาสายคาอินนะ มันเป็นเชื้อสายที่เหมือนกับ มนุษย์ที่เทียมแอกกับความชั่วช้าหรือเขาเรียกว่าไป เทียมแอกไป ร่วมประเวณีกับความบาป จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าต้องการอยากจะแยกเชื้อสายออกตั้งแต่อาดัมเอวาทำบาปก็จริงพระเจ้าก็รักอาดัมและก็เอวาแต่พระเจ้าปรารถนาอยากจะแยกสองเชื้อสายนี้ออกจากกัน ผ่านทางคาอินแล้วก็อาเบลอาเบลถวายเครื่องบูชาที่เป็นที่โปรดปรานคาอินถวายเครื่องบูชาเป็นสิ่งที่เขาทำตามความคิดไม่ได้ทำตามใจพระเจ้าพระเจ้ากำลังแยกสองเชื้อสายแห่งความ ชั่วช้ากับความ งดงามความดีงามเนี่ยของพระเจ้าเนี่ยออกจากกัน และสองเชื้อสายเนี่ยแม้ว่าอาเบลถูกฆ่าตายก็จริงแต่พระเจ้าให้ ลูกของอาดัมก็คือเมียของอาดัมก็คือ เอ วามีลูกอีกคนหนึ่งแทนอาเบลชื่อเศธ อีกครั้งนะครับ คาอินฆ่าน้อง ก็คืออาเบลตายอาเบลเป็นตัวแทนเชื้อสายแห่งความดีงาม แต่อาเบลตายแล้วพระเจ้าให้อาดัมเอวามีลูกอีกคนหนึ่งชื่อเศธ วัตถุประสงค์ของพระเจ้าคือพระเจ้าต้องการอยากจะรักษาเชื้อสายแห่งความดีงามของพระเจ้าไว้ในพงพันธุ์ของเศธ ตั้งแต่เศธลงมาเนี่ยเป็นเชื้อสายแห่งความดีงาม และเชื้อสายแห่งความชั่วช้าเหมือนกับมนุษย์ที่ติดเชื้อบาปติดเชื้อซาตานเนี่ยเหมือนที่อาจารย์ต้อมได้เคยแบ่งปันว่า บุตรชายของมนุษย์ ใช่ไหม บุตรชายได้สมสู่ในบทที่6ใช่ไหมครับ ปฐมกาลบทที่6ที่ได้บอกใน ที่อาจารย์ต้อมได้แบ่งปัน บุตรชายของพระเจ้าเห็นว่าบุตรหญิงของมนุษย์งามดีบุตรชายของพระเจ้า กับบุตรหญิงของมนุษย์ เอ๊ะทำไมพระคัมภีร์ต้องแยกสองคำนี้ออกจากกันน่ะทำไมไม่เรียกว่าบุตรของพระเจ้าทั้งหมดล่ะทำไมไม่เรียกว่าบุตรชายบุตรหญิงของพระเจ้าล่ะทำไมต้องแยกว่าบุตรชายของพระเจ้าบุตรหญิงของมนุษย์ล่ะ เพราะพระองค์กำลังจะสื่อสารว่าอะไรที่มันติดเชื้อ ที่มาจากความโหดร้ายเนี่ย พระองค์ก็จะแยกจากเชื้อสายแห่งความดีงามของพระเจ้า บุตรชายของพระเจ้าเล็งถึงเชื้อสายแห่งความดีงามของพระเจ้าที่พระเจ้าจะให้สืบเชื้อสายไปทางเชื้อสายของเศธ และเชื้อสายเนี้ยถ้าเราอ่านนะครับย้อนกลับไปในบท เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียด มันจะยาวไปถึงโนอาห์เลยเชื้อสายของเศธเนี่ยยาวไปถึงโนอาห์เลย นะฮะแต่เชื้อสายความชั่วร้ายเนี่ย ที่ผสมพันธุ์กับความชั่วร้ายคือซาตานเนี่ยนะมนุษย์ทำบาป เชื้อสายของคาอินเนี่ยมันก็ยาวไปจนถึง มนุษย์ที่ชั่วช้าในยุคของโนอาห์ ทำไมพระเจ้าต้องทำลายโลกทำไมพระเจ้าต้องทำลายมนุษย์ที่ชั่วช้าเพราะมนุษย์กินดื่มมนุษย์มีแต่ความชั่วช้ามากขึ้นเพราะเชื้อสายแห่งความชั่วช้าที่มาจากลูซิเฟอร์เนี่ยมันผสมอยู่ในเชื้อสายของคาอิน มาตลอดเลยครับจนถึงยุคของโนอาห์ที่พระเจ้ามองว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่ดีเลยยกเว้นเชื้อสายของโนอาห์ที่มาจากเชื้อสายแห่งความดีงามของพระเจ้าผ่าน ต้นตระกูลคือเศธ ดังนั้นเห็นสองกลุ่มชัดเจนไหมเห็นสองกลุ่มชัดเจนไหมนั้นพระเจ้าทำลายเชื้อสายของ ที่ติดเชื้อของซาตาน ที่ติดเชื้อของซาตาน เห็นไหมพระเจ้าต้องการอยากจะขจัดเชื้อตั้งแต่สมัยโนอาห์แล้วนะ พระเจ้าต้องการจะขจัดเชื้อของบาปเชื้อของซาตานเชื้อของลูซิเฟอร์ตั้งแต่สมัยของ โนอาห์แล้ว เปรียบปัจจุบันนี้ก็เหมือนขนมปังไร้เชื้อที่พระเจ้าบอกขจัดเชื้อเก่าทิ้งเสียเพื่อจะเป็นแป้งดิบก้อนใหม่อ่ะ นี่คือยุคปัจจุบันที่เรากินขนมปังไร้เชื้อเราคืออาณาจักรของพระเจ้าที่เป็นพระกายที่เล็งถึงขนมปังไร้เชื้อ และคนในโลกนี้ที่เป็นทาสของมารคนในโลกนี้ที่เทียมแอกกับโลกเทียมแอกกับวิญญาณของโลกเทียมแอกกับศาสนา นะมันคือเชื้อสายความชั่วช้า ที่พระเจ้ากำลังจะแยกออกจากกัน แต่วิธีการแยกพระองค์จะไม่ฆ่าคนเหล่านั้นหรอกแต่ใครฆ่าล่ะซาตานต่างหาก ดังนั้นถ้าเรากลับไปดูเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่4เนี่ย ตั้งแต่คาอินฆ่าอาเบลตายใช่ไหมครับ นะ เราเห็นว่าเชื้อสายของคาอินเนี่ยนะครับ ปฐมกาลบทที่4ข้อ15 16บอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับคาอินว่า ขออภัยตั้งแต่ข้อที่4ดีกว่าบริบทเดียวกันดูเถิดวันนี้พระองค์ได้ขับไล่ข้าพระองค์ออกจากแผ่นดินและจากพระพักตร์ของพระองค์ไปข้าพระองค์จะต้องหลบซ่อนและจะกลายเป็นผู้หลบหนีพเนจรไปในโลกใครพบข้าพระองค์ก็จะฆ่า พระองค์เสียนี่คือคำพูดของคาอิน คาอินกลัวถูกฆ่าเพราะเขาฆ่าน้องชายของเขา คาอินกลัวมนุษย์ในโลกนี้จะฆ่าเขาจึงทูลพระเจ้าพระเจ้าก็สำแดงพระคุณแก่คาอินในขณะที่คาอินทำบาปนะพระเจ้าพระยาเวห์ตรัสกับคาอินว่าไม่ได้ ทุกคนที่ฆ่าคาอินก็จะมีโทษ7 เท่า และพระยาเวห์ก็ทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวของคาอินเพื่อทุกคนที่พบเขาจะ ไม่ได้ฆ่าเขาและคาอินก็ออกไปพ้นพระพักตร์ของพระยาเวห์ไปอยู่บนแผ่นดินโลกทางทิศตะวันออกของเอเดนคือพเนจรออกไปออกจากสวนเอเดน เราเห็นแล้วยังเราเห็นการแยกของสองอาณาจักรแล้วหรือยังครับจากเชื้อสายของคาอินแห่งความชั่วช้า พระเจ้าขับไล่คาอินออกไปจากเอเดนและคาอินก็พเนจรไปอยู่ทางทิศตะวันออกของเอเดน และก็เกิดเชื้อสายต่างๆความชั่วช้าขึ้นมาในยุคของเขาถ้าเราอ่านต่อในข้อ17คาอินมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาก็นางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายชื่อเอโนกยาวมาเลยนะผมคงไม่อ่านนะครับยาวมาจนถึง ให้เราโฟกัสนะครับ ข้อ21ข้อ21เมื่อกี้อาจารย์ต้อมได้พูดถึงสิ่งหนึ่ง ที่พูดถึงการบทเพลงถูกไหมบทเพลงและการนมัสการ พี่น้องจะรู้ว่าทำไมการนมัสการหรือดนตรีของโลกจึงพัฒนาเร็วกว่าดนตรีของพระเจ้าการนมัสการพระเจ้า เพราะว่าการสืบเชื้อสายแห่งความเลวร้ายของมนุษย์ผ่านทาง คาอินเนี่ยยาวมาจนถึงข้อ21บอกว่า นะครับน้องชายของเขาชื่อยูบานเขาเป็นบรรพบุรุษของคนทั้งปวงที่มีฝีมือในการดีดพิณเขาคู่และเป่าปี่ ย้อนกลับไปนะครับก็จะพูดถึงลำดับนะคงไม่อ่านนะฮะแต่ว่ามาถึงคนที่ชื่อยูบาน ยูบานเนี่ยเขาเป็นบรรพบุรุษของคนทั้งปวงและมีฝีมือในการดีดพิณเขาคู่และเป่าปี่และมีความชำนาญ DNA ของการนมัสการ DNA ของดนตรีฝ่ายโลกสืบทอดมาจากลูซิเฟอร์ผู้เป็นเจ้าแห่งการนมัสการ อย่าลืมว่าลูซิเฟอร์เนี่ยนะครับ มาล่อลวงเอวาและเชื้อแห่งความบาปพันธุกรรมหรือ DNA ของลูซิเฟอร์ผ่านทางคาอินสืบทอดมาทั้งหมดเลยและจนปรากฏในข้อ 21 เป็นครั้งแรกของโลกเลยครั้งแรกของพระคัมภีร์ที่พูดถึงต้นกำเนิดของดนตรีของโลก นี่ผม ในขณะที่อาจารย์ต้อมแบ่งปันเรื่องนี้ผมก็สแกนกลับไปสแกนกลับมาแล้วพระเจ้าก็ให้โฟกัสข้อ 21 เพิ่งเจอไม่ใช่ว่าผมเพิ่งรู้ไม่ใช่ว่ารู้มานานแล้วก็เพิ่งรู้นี่แหละ นะฮะ จุดเริ่มต้นของดนตรีของโลกเกิดจากศักยภาพและความสามารถของลูซิเฟอร์ที่ถ่ายทอดมาในเชื้อของ DNA ของมารซาตานที่เข้ามาสู่ คาอินและก็มาลูกหลานจนมาถึงคนที่ชื่อยูบานซึ่งเขาเป็นบรรพบุรุษของคนที่รักดนตรี และเขามีความชำนาญมาก อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะว่าทุกวันนี้ดนตรีของโลกพัฒนาเร็วกว่าและมีอิทธิพลต่อคนในโลกมากกว่าดนตรีของพระเจ้า เพราะอย่าลืมว่าลูซิเฟอร์เป็นเจ้าแห่งการนมัสการ มันไปเร็วโดยเฉพาะเพลง Heavy Metal บางอย่างวงดนตรีเช่นบางวงเช่น Slipknot Limp Bizkit อะไรต่างๆเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เคยคลั่งไคล้แล้วก็แหว แบบในเทคในผับอ่ะคือเราไม่เข้าใจไง แต่มันมีนัยยะที่สำคัญมันมีวิญญาณอยู่เบื้องหลังดนตรีทุกดนตรีดนตรีบางดนตรีเนี่ยฟังแล้วเป็นไงครับปีนรั้วตีกันนะเหมือนกับที่ออกข่าวเนี่ยขนาดไอ้เจ้าของวงยังด่าผู้ว่าเลยดูข่าวไหม แสดงว่ามีวิญญาณที่ไม่ถูกต้องอยู่ในดนตรีและคนที่เป็นนักดนตรีจะรู้ทันทีเลยว่าเขาจะมีวิญญาณหนึ่งก็คือวิญญาณแห่งการเย่อหยิ่งอีโก้ ที่ทำให้วงดนตรีแต่ละวงเนี่ยแตก วงดังๆแตกหมดครับไม่ว่าจะเป็น แคสหรืออะไรต่างๆมันแตกหมดฟลายเฟยเนี่ยแตกหมดครับ แท็กซี่เนี่ยผมรู้จักดีเลยพี่เคยเล่นดนตรีด้วยกันแตกหมดครับ เพราะความเย่อหยิ่งที่มันเป็นเชื้อของลูซิเฟอร์เข้ามาอยู่ด้วยกันได้เฉพาะผลประโยชน์แต่เมื่อตัวเองเก่งได้รับการยกย่องก็จะเริ่มมีแนวคิดที่แตกต่าง ดังนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของดนตรีของโลกนี้และความสามารถของดนตรีในโลกนี้แต่ไม่จบแค่นั้นพี่น้องอ่านต่อนะครับ นางบิลามีบุตรชายชื่อ ทูบันคาอินเป็นช่างทำเครื่องมือทองสำริดทุกชนิดและเครื่องมือเหล็กทูบันคาอินมีน้องชื่ออานามาน เราเห็นเรื่องช่างฝีมือในการทำอาวุธ ก่อนนะครับทำอาวุธทำเครื่องมือทองสำริดทำเครื่องมือเหล็กต่างๆจริงๆแล้วอาวุธมันไม่ได้มีไว้เพื่อจะฆ่ากันแต่มีไว้เพื่อใช้การดำรงชีวิตแต่ว่า มันความชั่วช้ามันก็เริ่มให้เชื้อแบบนี้ส่งผลมากขึ้นแล้วข้อ23บอกว่าลาเมกพูดกับภรรยาทั้งสองเขาว่า อาดาและ ศิลาจงฟังเสียงของเราภรรยาทั้งสองของลาเมกเอ๋ยจงสดับถ้อยคำของข้า นี่เป็นคำพูดของลาเมกที่เป็นเชื้อสายของ คาอินแห่งความชั่วช้านะครับเชื้อสายเนี้ยพูดกับภรรยาบอกว่า มีเพราะคนคนนี้ที่ชื่อลาเมกเนี่ยเพราะข้าชายคนหนึ่งที่ทำให้ข้าบาดเจ็บเห็นไหม ความชั่วช้าแห่งการเป็นฆาตกรตั้งแต่บรรพบุรุษที่ชื่อคาอินสืบทอดลงมายังคนที่เป็นลูกหลานที่ชื่อ ลาเมก และลาเมกสั่งภรรยาของเขาว่าให้ฟังนะเพราะเขาเนี่ยที่ชื่อลาเมกเนี่ยฆ่าคนคนหนึ่ง ที่ทำให้ลาเมกบาดเจ็บ นะครับเด็กคนหนึ่งทำร้ายข้าและข้อ24ว่า ถ้าหากใครทำร้ายคาอินต้องได้รับโทษคืน7เท่าเหมือนที่พระเจ้าบอกกับคาอินในวันแรก นะครับ เมื่อทำร้ายลาเมกก็ต้องได้รับโทษ70เท่า โอ้โหมันมากกว่า7เท่านะ นี่แหละคือการฆาตกรรมคือการฆ่าฟันคือการเห็นแก่ตัวคือการทำร้ายกันและกัน7เท่าเนี่ยพระเจ้าบอกว่าใครฆ่าคาอิน มีโทษ7เท่า แต่ใครฆ่าเชื้อสายของคาอิน ที่มีวิญญาณและพฤติกรรมแห่งการฆ่าคนอื่น ลาเมกคนนี้บอกว่าเขาจะเอาคืน70เท่าเราเห็นความชั่วช้าอะไรอย่างพี่น้อง เราเห็นความเชื่อช้าชั่วช้าที่เติบโตขึ้นคาอินฆ่าแค่อาเบล คนเดียว แต่ลูกหลานที่ติดเชื้อฆาตกรเชื้อบาปเชื้อลูซิเฟอร์ลงมาเนี่ย การเติบโตของเชื้อของลูซิเฟอร์เชื้อของมารซาตานมันขยายอ่ะเหมือนเชื้อที่ลงไปผสมอ่ะมันก็จะฟูทั้งแป้งใช่ไหมครับถ้าเชื้อแห่งความชั่วช้าอยู่ในกลุ่มใดก็แล้วแต่มันก็จะทวีมากขึ้น นี่คือจบในส่วนของ ความชั่วช้าที่พระคัมภีร์กำลังจะบอกว่า มีความชั่วช้ามากและความชั่วช้านี้ แสดงออกใน ตอนถึง โนอาห์ที่พระเจ้าให้เขาสร้างเรือและโนอาห์พยายามบอกคนมากมาย ที่มีความชั่วช้าแต่เขาก็ไม่ฟัง จนเป็นเหตุผลที่พระเจ้า ทำลายโลกด้วยน้ำท่วม แต่เชื้อสายที่สองก็คือเชื้อสายของเซธ ในข้อ 25 เป็นต้นมาอาดัมมีเพศสัมพันธ์กับ เอวาใช่ไหมครับนางก็ให้บุตรชายอีกคนหนึ่งชื่อเซธเพราะพระเจ้าประทานให้ฉันอีกคนหนึ่งแทนอาเบลเพราะคาอินฆ่าอาเบลเสียแล้วเซธก็มีบุตรอีกคนหนึ่งชื่อเอโนด ตั้งแต่นั้นมามนุษย์เริ่มออกพระนามพระยาเวห์เราเห็นเชื้อสายความดีงามแล้วยัง อาเบลตายแต่พระเจ้าให้มีอีกคนหนึ่งแทนเชื้อสายความดีงามชื่อเศษ นะครับ แล้วเชื้อสายของเศษเนี่ยนะครับก็เป็นเชื้อสายที่มนุษย์เริ่มสรรเสริญพระเจ้า เห็นไหมเชื้อสายความชั่วช้า กับเชื้อสายแห่งความดีงามของพระเจ้าก็คือบุตรชายของพระเจ้ากับบุตรหญิงของมนุษย์บุตรหญิงก็แทนความชั่วช้านั่นแหละของมนุษย์อ่ะนะที่รับมาจากลูซิเฟอร์เนี่ย นะครับสิ่งเหล่านี้ เป็นสองเชื้อสาย คู่ขนานกันมาตลอดเลย นะคู่ขนานกันมาตลอดถ้าเราอ่านต่อในบทที่5เชื้อสายของอาดัม จนถึงโนอาห์ไล่ลำดับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คงไม่ต้องอ่าน นะครับและ ตอนนี้นะครับ มาถึง เชื้อสายของเศษมายาวถึงเชื้อสายความชั่วช้า นะครับ คือพระเจ้าต้องการอยากจะแยกเชื้อสายความงดงามความดีงามของพระเจ้ากับความชั่วออกจากกันจากมนุษย์แต่เผอิญว่าในบทที่6ที่อาจารย์ต้อมได้แบ่งปันอ่ะมันกลับ มาเทียมแอกกันอีกอ่ะพี่น้องพอเข้าใจไหม มันกลับมาผสมกันอีกความตั้งใจของพระเจ้าอยากจะแยก ความตั้งใจของพระเจ้าอยากจะแยกแต่ว่าก็มนุษย์ก็กลับมาเทียมแอกดังนั้นประเด็นนี้แหละทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าอย่าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อ พี่น้องเข้าใจหรือยังว่าพระเจ้าบอกชัดเจนว่าอย่าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อ พระเจ้าไม่ได้กลัวแบบเราจะแบบ เหมือนกับ เขาเรียกว่าแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวนะแต่พระเจ้าเนี่ยเป็นห่วงเราจะ ได้รับ เชื้อ ของความอธรรม ที่มาจากคนที่ไม่มีพระเจ้าที่เป็นเหมือนคนต่างชาติ เนี่ยพระเจ้าบอกชัดเจนไม่ว่าเราจะแต่งงานไม่ว่าเราจะทำธุรกิจหรือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ อยู่ในยุคพระคุณไม่เป็นไรหรอกไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นไรทุกคนนะครับ นะมันเป็นไรทุกคนเลยแล้วมันก็จะนำไปสู่ความบรรลัยด้วย นะ เด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งแต่ผมดูอนุชนมาเนี่ย สอนตลอดอย่าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อสุดท้ายแต่งงานโอ้แต่งงานบอกว่าอะไรครับโอ้เดี๋ยวเขาจะฉันจะเอาเขามาเชื่อฉันจะเอาเขามาเชื่อสุดท้ายครับ ถูกเขาดึงออกไปหลงหายหมดแล้ว นี่สำคัญมากนะครับสำคัญมากเลย การทำการงานการทำธุรกิจเหมือนกัน นะ การร่วมหุ้น กับคนไม่เชื่อมีอิทธิพลมากครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีผู้ถือหุ้นเราเป็นผู้ถือหุ้นกับมีผู้ร่วมหุ้นอำนาจการตัดสินใจเนี่ย แม้เราได้รับการสำแดงก็จริงแต่เราจะไม่มีสิทธิอำนาจในการปกครอง ตัดสินใจทั้งหมดเพราะเราต้องฟังผู้ถือหุ้น และถ้าผู้ถือหุ้นไม่เชื่อพระเจ้าหรือเป็นคริสเตียนที่ไม่เข้มแข็งหรือคนที่อยู่ในโลกนี้ ปัญหาเกิดทันทีครับ เราจะทำอะไรไม่ได้ถ้าถูกผู้ถือหุ้นขัดแย้ง นี่คือปัญหา ที่พระเจ้าเห็นล่วงหน้า เหมือนที่พระองค์ทรงแยกเชื้อสายความดีงามและออกจากเชื้อสายความชั่วร้าย ที่มันอยู่ในชีวิตของมนุษย์แต่เมื่อมนุษย์สมสู่กันมันจึงเกิด ยักษ์ใช่ไหม ก็คือคนที่มีพลังอ่ะมีพลังจากซาตาน <laughs> เขาเรียกว่าคือซาตานมันก็ให้ทั้งอาวุธให้ทั้งศักยภาพให้ทั้งพลัง ทุกวันนี้คนอยู่ใต้อำนาจของผี และคนที่ยอมขายวิญญาณให้กับซาตานเขาก็มีอำนาจจากซาตาน เขามีอำนาจจากซาตาน วงดนตรีหลายๆวงขายวิญญาณให้กับลูซิเฟอร์ บูชาซาตาน เพราะ เขาตกเป็นทาสและเขาเทียมแอกเขารู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนี่แหละคือปัญหาเลยที่พระเจ้าเนี่ยอยากจะแยกออกมา อยากให้เรานั้นเดินออกมาบนอาณาจักรบนแผนการของพระเจ้าบนวิธีการที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ นะครับและที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อมันแยกไม่ได้ กลับไปเทียมแอกกันแบบเดิมวิญญาณ ที่ดีงามของพระเจ้าก็ถูกกลืน ใช่ไหมฮะติดเชื้อ ขนมปังก็ติดเชื้อ ขนมปังไร้เชื้อกลับกลายเป็นขนมปังใส่เชื้อฟู สุดท้ายอาณาจักรพระเจ้าก็ไม่แข็งแรง การพิพากษาก็เกิดขึ้นในสมัยโนอาห์เพื่อแยกออกและให้กำเนิดเชื้อสายใหม่คือ โนอาห์เชมฮาม และก็ยาเฟต สุดท้าย ขนาดเริ่มต้นใหม่นะ มารมันก็ไม่ลดละนะ มันก็ยังให้ติดเชื้อ นะ เพราะว่ามารมันก็ยังไม่ถูกจับขังเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าจะปล่อยมันรอจนกว่าพระเมสสิยาจะมาประทานพระคุณ และจับมันโยนในบึงไฟนรกสุดท้ายนั่นแหละ เพราะว่าแผนการแห่งการให้กำเนิดมนุษย์ทั้งปวง ถูกออกแบบและถูกกำหนดตายตัวตั้งแต่วันแรกที่พระเจ้าอวยพรอาดัมและเอวาให้มีลูกจนเต็มแผ่นดินถูกกำหนดไว้หมดแล้วมนุษย์ ทุกคนตั้งแต่ ยุคของสวนเอเดนจนวันสุดท้ายของโลกนี้ถูกกำหนดไว้ตายตัวหมดแล้ว มีจำนวนกี่คนไม่รู้ เช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาของพระเจ้าก็ต้องดำเนินไปมารมันก็ต้องทำงานของมันถูกไหม แต่ว่าพระเจ้าเหนือกว่านะฮะพระเจ้าเหนือกว่าคือใช้มารซาตานเป็นเครื่องมือที่จะตีสอนคนที่ไม่กลับใจให้ถ่อมใจลงเพื่อกลับมาหาพระเจ้าในยุคนี้ เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะหนุนใจแล้วก็แบ่งปันว่า ไม่ต้องกังวลนะคนที่แต่งงานมาแล้วนะครับ <laughs> คนที่แต่งงานมาแล้วคืออันนี้คือสำหรับคนที่ยังโสดแล้วก็ ยังที่จะแต่งดีไหมหรือไม่แต่งดีท่านก็ยังจำเป็นที่ต้องฟังเสียงพระเจ้าถ้าท่านไม่อยากผสมกับเชื้อที่มาจากโลกหรือเชื้อที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า ก็เลือกในวิถีของพระเจ้า แต่คนที่แต่งงานมาแล้วพระองค์ก็มีพระคุณให้กับท่านนั่นแหละ นะครับสำหรับในการเดินต่อไปเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ใช่ฟังคำสอนนี้ก็ไปเลิกกับสามีเลิกกับภรรยานะ <laughs> ถ้าสามีภรรยาของท่านไม่ได้ต่อต้านท่าน ก็ ไม่จำเป็นถูกไหมครับ นะแต่ถ้าขัดขวางถ้าอะไรก็ฟังเสียงพระเจ้าเอานะครับผมคงไม่ไปชี้นำแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเคนี่คือสิ่งที่อยากจะยืนยันในสิ่งที่อาจารย์ต้อมได้สอนว่ามันเป็นเงาเหมือนกันสำหรับยุคของโนอาห์แล้วก็ยุคนี้นะครับ มันก็เป็นเงาเหมือนกันมันเป็นภาพสะท้อนที่ทำให้เห็นว่าพระเจ้ากำลังมีน้ำพระทัยอย่างไร นะฮะนั่นหมายความว่าเมื่อ 144,000 คนและคนจากทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุกภาษาที่ถูกชำระด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์จนเสื้อผ้าเขาขาวสะอาดเนี่ย เป็นกลุ่มนี้ที่เข้าสู่อาณาจักรใหม่การครอบครองมันจะเป็นเชื้อของขนมปังไร้เชื้อที่ครอบครองโลกนี้ร่วมกับพระคริสต์ในยุคพันปี มันจะมีอำนาจเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า อาณาจักรที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นในยุคพันปี เห็นไหมมันก็จะเป็นภาพของเมื่อโนอาห์ น้ำท่วมเสร็จน้ำลดก็จะเป็นเชื้อสายใหม่ นะครับ แต่ว่าณวันนั้นถามว่ามีคนที่อาจจะไม่ได้เดินกับพระเจ้าไม่มี ในยุคพันปีแต่เขาก็ไม่มีอำนาจในการครอบครอง โลกนี้เท่ากับอำนาจของพระเยซูคริสต์ที่ผ่านทางคน 144,000 คน นะครับถ้าเราดูตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะถูกปล่อยมาจากบาดาลลึกแล้วไปล่อลวงกษัตริย์ทั้งหลายในโลกนี้ให้ทำสงครามกับพระเจ้าอีก นะครับมีคนที่ไม่เดินกับพระเจ้าแต่ไม่มีบทบาทไม่มีอำนาจเหนืออาณาจักรของพระเจ้า นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า เรากำลังถูกคัดสรรแล้ว นะพระเจ้ากำลังกวักมือเรียกเราขึ้นเรือ นะเรียกเราขึ้นเรือ บางคนเราสงสารเขาเราปลดปล่อยความจริงกับเขาแต่เขาไม่รับ เราก็ช่วยเขาไม่ได้นะถ้าเขาเลือกที่จะไม่รับ เราบังคับเขาก็ไม่ได้ แต่ละคนต้องตัดสินใจเดินตามสิ่งที่พระเจ้าเรียกจริงๆนะครับ ขอบคุณพระเจ้า เอเมน